สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้กับสตางค์นะครับล่าสุดครับคุณผู้ชมสตางค์ได้รับตารางการโอนเงินเยียวยาให้กับคุณผู้ชมนะครับระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้จะมีกลุ่มไหนที่ได้รับเงินบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับตารางโอนเงินเราไม่ทิ้งกันตอนนี้เนี่ยเริ่มออกมาในภาพโซเชียลแล้วนะครับซึ่งทางท่านอุตตมะสาวนายนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าสำหรับยอดผู้ที่จะได้รับเงินในอาทิตย์นี้มีประมาณ สิบสี่ ล้านคนแล้วก็ทยอยจ่ายไปแล้วนะครับส่วนกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนี่ยตอนนี้เหลือประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนครับอย่างไรก็ตามนะครับวันที่ สิบแปด พฤษภาคมคือพรุ่งนี้เนี่ยจะโอนเงินให้อีกครั้งวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ สิบเจ็ด พฤษภาคมไม่มีเงินเข้าทำได้แค่เปลี่ยนสถานะนั่นเองครับเอาล่ะล่าสุดครับทางโซเชียลมีเดียได้เผยภาพตารางการโอนเงินตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ก็คือ จันทร์อังคารพุธมาดูกันนะครับว่ากลุ่มไหนจะได้เงินบ้างเช็คเลยครับวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมคือพรุ่งนี้แจกเงิน สองแสน รายนะครับสำหรับกลุ่มที่เป็นเพิ่มข้อมูลกับกลุ่มทบทวนสิทธิ์จะได้เงินพรุ่งนี้ สิบแปด พฤษภาคมส่วนวันอังคารที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับจะแจกไปเลย เจ็ดแสน รายด้วยกันครับเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเลขบัญชีก็คือท่านได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จกลุ่มนี้ก็จะได้แล้วก็อย่างวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะครับจะแจกเงินให้อีก สี่แสน รายสำหรับกลุ่มทบทวนสิทธิ์ที่มี เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรเนี่ย ก็จะได้รับเงินตรงนี้รวมแล้ว สาม วันแจกไปเลยหนึ่งล้านสี่แสนรายด้วยกันครับคุณผู้ชมครับคุณอยู่ในสถานะไหนกันบ้างคอมเมนต์มาใต้ล่างมาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็หากคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์มากๆกับคุณผู้ชมและถ้าหากคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดคลิปที่เป็นประโยชน์แบบนี้อีกนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับมันจะขึ้นเด้งมาเลยว่ามีรายการใหม่ขึ้นมาคุณจะได้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดกับสตางค์ในรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ